100 ล้านบาทสา
สาธ
ธุ
ุ สวัสดีค่ะช่องหนูนาค่ะ
ร้านตัดผมบ้านเปียดอีก100 ล้านบาทสาธุ
หนูนาพาไปดูเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้เป็นที่
ช่องเจนกีฬาชาแนลนะครับยาสีฟันเจนอีก 100 ล้านบาทสาธุนะครับ
การต่อยอดกฐินเด้อจ้านะคะ ต่อไปจะเป็นการผูกแขนนะคะ
สจ.ประมวลจิตอามาตนะครับ 1,000 ล้านบาทสาธุนะครับ
นี่คือแม่ผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้หญิงนะคะ
ประธานสภาเทศบาลดงหลวงอีก200 ล้านบาทสา
สาธ
ธุนะครับ
ุบรรยากาศการต่อยอดกฐินค่ะ ได้200,000 กว่าแล้วนะคะตอนนี้
จันหอมชาแนลอีก100 ล้านบาทสาธุ ป้าเสริมแตงอีก100 ล้านบาทสาธุ แม่แมน100 ล้านบาทสาธุ แม่ผู้ใหญ่บ้านโคสูงนะครับจิรพันธ์บอกจิรพันธ์เนาะจิรพันธ์นะครับอีก200 ล้านบาทสาธุ ร้านผ้าแม่หวังกกอกนะครับข้างบ้านลุงอีก100 ล้านบาทสาธุ จานชัยกินมวยสาธุ300 ล้านบาทสาธุ พี่หมวย FC อีกท่านหนึ่ง200 ล้านบาทสาธุผู้ใหญ่นิ่มเงินนามบ้านกกอกพร้อมครอบครัวอีก500 ล้านบาทสาธุนะครับ ย่าหนิงนะครับย่าหนิงกกอกอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ผู้ช่วยสมานอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ หน้าผาอีก20 ล้านบาทสาธุนะครับ รับพาพันอีก20 ล้านบาทสาธุนะครับเฟื่องบุญชูอีก200 ล้านบาทสาธุนะครับ บายันใช่ไหมผมพูดถูกเนาะพูดเหมือนคุณเหนือเลยเนาะบายันเนาะ บายันละก็อีก200 ล้านบาทสาธุนะครับ คุณแม่อะไรครับ คุณยายร่วมนะครับ100 ล้านบาทสาธุนะครับ นะครับ แม่พระจารย์ชวนอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับต้นฮักกกอกอีก20 ล้านบาทสาธุนะครับ ยายคำบางอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ ชิดปากแปรนะครับพร้อมครอบครัวนะ500 ล้านบาทสาธุนะครับ นายลาบใช่ไหมนายลาบโซ่เมืองแซะอีก100 ล้านบาทสาธุนะครับ กำนันเลยครับ กำนันสิริพันธ์นะครับอีก400 ล้านบาทอุ้ย500 ล้านบาทนะครับขออภัยนะครับ500 ล้านนะครับโอ้เกือบเข้าเลขค่อย คุณยายอะไรครับ คุณแม่อะไรครับ คุณยายปออีก100 ล้านบาทอาสาธุนะครับ พี่หนูนาพาไปดูนึกว่าจะเป็นช่องอื่นพี่หนูนาพาไปดูอีก100 ล้านบาทอาสาธุนะครับ พี่ติ๋วนิก้านะครับ Channel อีก100 ล้านบาท ก็ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ นี่ชื่อโลโหล นี่จำได้ชื่อนี้นะครับ ตูมตามแฟมิลี่พร้อม น้องแพมไหม น้องแพมนะครับ100 ล้านบาทอาสาธุนะครับ ลุงวางกกอกอีก100 ล้านบาทอาสาธุนะครับมาได้เรื่อยๆนะครับลุงพลยังไม่เหนื่อยนะครับ คุยได้อีกทั้งวันนะครับ แม่พีกกอกอีก100 ล้านบาทอาสาธุนะครับ เสือพาไปและเสือพามาอีก120 ล้านบาทอาสาธุนะครับ คุณอนุวัฒน์01นะครับช่องอนุวัฒน์01นะครับช่อง YouTube อีก300 ล้านบาทอาสาธุนะครับ
ตอนนี้เป็นการรวมยอดกฐินอยู่นะคะ
มีไหมครับไทยบ้านนอกเด้ออีก 1,000 ล้านบาทเลยไทยบ้านนอก โอ้ยมีเหรียญตลอดครับ ครับ ครับ7 8 9 10ไทยบ้านนอกอีก110 ล้านบาทอาสาธุก็เป็นเลขเก่ามาเนี่ย
อยู่
10เนี่ย
ไม่ได้อยู่โคราช
ไม่110 บาทเด้ไม่ใช่109เด้ โอเค พ่อหมวดฟื้นอีก100 ล้านบาทอาสาธุ ช่องแอนแฟมิลี่อีก200 ล้านบาทอาสาธุ